ตืดตืดตืดเข้า co-op mode แล้วก็ เด็กหาแต่เพื่อน ปุ๊บ sorry หู28ว่ะ นี่แน่ พี่ต้ามาเร็ว
อะไรอ่ะ
ตีหมีกัน
พี่ได้ add ผมมายังอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวผมฮิวให้ผมเปลี่ยนเป็นตัวฮิวไปฮิวให้
เอา damage สามตัวไปเลยพี่
มัน จะตีเข้าหรือเปล่า
แตกอยู่วะ อ๋อมันโดน one shot อยู่แล้วนี่หว่าลืม ไม่ต้องฮิวหรอก
<laughs> แย่จังเลย
เฮ้ยเลือดมันเหลือกี่เปอร์อย่าเพิ่งฆ่ามันขอตีด้วย
โอ้โหฆ่ามัน
<laughs>
ไอ้เหี้ย
กดมีซีนหน่อย เฮ้ยก็ตีเข้าอยู่นี่ เอาวะ เอ๊ะมันจะทำอะไร
เวลห่างกันตั้งเท่าตัวกว่าเกือบสองเท่าตัว
อาวุธ 5 ดาวนะฮัลโหล
เออเต็มเซตเต็มเซต ไอหมี ไอหน้าหมีมึงโดนเต็มเซตไอหน้าหมี เออ เออเต็มเซตไอหน้าหมี
อาวุธนิดเดียวเลยเหรอ
อาจารย์ บอกแล้วมัน one shot <laughs> มันเป็นหมี one shot น้องตันจินสู้เขา <laughs> สู้เขา เฮ้ยอย่าเล็งมาทางนี้ไม่ใช่กู
ดียื้อไว้ดี
เฮ้ยมันมีวิ่งวนด้วยพี่
เออ
เอาละ triple kill แล้วสินะ
ไอ้เหี้ยรู้สึกโยกมาข้างหลังมันหันมาตะปบ
อันนี้มูฟ
เร็ว triple kill
อันนี้มูฟใหม่ว่ะมันมีพุ่งตะปบด้วยเหรอวะ ต้องการตัวเคาน์เตอร์ครับต้องการคนเคาน์เตอร์เข้มๆครับเออเปลี่ยนมา
มันไม่มีวงเคาน์เตอร์เลยแม้แต่นิดเดียวฮัลโหล
ออเตอร์ที่อะไรล่ะ
ได้วะพี่ว่าถ้าเดินใครตีไปเรื่อยได้
ใช่ใช่ต้องไขนี่หลบ perfect ไปหนึ่งดอกหลบอีกหนึ่งดอกหลบอีกหนึ่งดอกแงแงแงเอ้ยรู้จักมนุษย์ iframe ป่ะ
พี่เมื่อกี้พี่ทำอย่างนั้นอ่ะพี่ไปพลาดที่ฮิตสุดท้าย
เออ เฮ้ยไม่ใช่ท่านี้โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่แน่ ฝากด้วย เออเต็มเซตเต็มเซตออก
ไอ้เหี้ยตอนที่พี่ไอเฟรมมันแล้วตอนมันออกมามันยืนนิ่งอ่ะ
ระวังมันพุ่งนะ
ตายเปิดรถไปเลย
ไม่ลดไม่ลด <laughs> ยังมีตาเปิดรถด้วยวะ อ๋อไม่นะโอ้โหห่วง skill ว่ะจะเข้าไปเก็บให้ครบ
เอ้า
เฮ้ย
แม่งคิดสุดท้ายปัดพี่โยเสร็จปั๊บปัดผมต่อ
เอา รอเลยละกันปล่อยมานอนไปก่อนนะ
เอ๊ะเปิดรถไหมไม่มีเปิดรถใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
เอ้ยกันได้เรื่อยๆไม่ไกลมาก ไหวไหมคิดว่าพวกเราไหวไหม
ไม่ตอบโจทย์หรอกไอ้เหี้ยคุณเคาน์เตอร์อะตอบโจทย์เหรอวะ
<laughs> มันไม่มีวงทองเลยวะเต้
มันเคาน์เตอร์ได้ทิศเดียวมันต่อยซ้ำอยู่ดี ไอ้ห้าพุ่งมันอะต้องแดนออกซ้ายขวาห้ามแดนไปแล้ว
เอ๊ะมันนิ่ง อ๋อเออเฮ้ยมันแหลกเหรอมันแหลกมันแหลก พี่รู้สึกว่ามันแหลกกว่าเมื่อกี้ โอ้ยโอ้โหเกือบตายแต่ยังรอด กูคุณดีใจดีไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงเนี้ยตีได้ชุดหนึ่ง
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยมีคนอันตีว่ะมีคนอันตีเว้ย บาปไปที
โอ้โห ไปนวม ไกลอยู่นะตะกี้นะ
เอออย่าว้าวโอ้โห เอาดิ
เฮ้ยทำไมเลือดเหลือขนาดนั้นนะ
ผมเหลือแค่นี้อยู่แล้วพี่
ไม่ตายเหรอ่ะ
ไม่ตายผมเฟี้ยวมาก เนี่ยเฟี้ยวไหมเนี่ย ไอ้หน้าหมี เฮ้ย อึ๊บเอ้ยอย่าโอ้โห
เอาไปสองเซต
ในช่วงดึก
วิ่งก่อนขอวิ่งก่อน
ไอ้ แม่ง
ไอหมี <laughs> เต้ไหมนะเต้
พี่แม่ง พี่แม่ง
แค่เราเจียนจินแม่งอย่างเข้มอะครับ โดนหมีบี้กำแพงแม่งรับได้โคตรตึง
เหี้ยเออปั๊มโลฮิวตัวเองก่อนฝ่ายโคตรเจ็บเลย
อย่างตึงอะครับเมื่อกี้ดึงหน้าเลย เอ้ยแน่ไม่ได้แดกหรอกกูตายท่านี้บ่อย
กูดูนะพี่ไปตีมันสองให้เดี๋ยวมันหันมาตีพี่ละ ตบตีคนอื่นไป
buff damage เสร็จสิ้นหมีวิ่ง
ไม่คิด900
ก็โดนจนได้วะ ท่านี้มันก็ดูไม่มีอะไรนะทำไมหลบไม่ได้วะ โอ้โหแล้วตายแบบเกรดที่เก็บมาทั้งหมดหายเกลี้ยงเป็นศูนย์
อุ๊ย
เต้แบกก่อนนะเต้แบกก่อนพี่กำลังไปเต้แข็งใจไว้
มันทำไมไม่มี skill ไอ้นี่เลยวะเหลืองให้เคาน์เตอร์เลยวะ
อุ้ย
นั่นดิน่าเสียดายมากเลยอะ
เอ้ย
เต
เรียบร้อยไม่เป็น้ไรมันลดไปนิดเดียวเองไม่ถึงครึ่ง
ไม่
60 เปอร์
โอ้โหแม่งมันนอนรอเลยมันหลับใหม่เลย
เดี๋ยวดิได้เปลี่ยนตัว damage แรงๆมาดิ
นี่แรงสุดแล้วพี่
มาวะ มาวะโรเวอร์เกิร์ลวะลุย
MC ผมแรงสุดละ
เฮ้ยหยุดเหรอโหโคตรดีอ่ะ
เจ็บแรง ตอนมันตีเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนใครออกซ้ายขวาโคตรน่ากลัวเลยสัส
เฮ้ยติด
ไอ้เหี้ยไม่กะจะว่าหลบ
แม่งเหมือนโดนคลิกเบสเข้าไปตีอ่ะ เฮ้ยผมว่ารอบนี้แหละเรามาว่ะพวกเรามาแล้วจริง
เฮ้ยอย่าเจอดิ
พวกเรามาแล้วว่ะ
พูดทำไมวะพี่โอ
พวกเรามาแล้วว่ะจริงพวกเรามาแล้ว ตี
เอาให้มันตายก่อนเซ
พวกเรามาแล้ว
กระเดียดดิ
เอื้อ บายบาย เฮ้ยเอาว่ะเกรดอันนี้มันจะหมดแล้วด้วยอ่ะเกรด stun น่ะ มัน stun คือมันแตกแน่เลย
ไอ้เหี้ยมันวิ่งวน
ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่รู้คนใครไม่รู้
เฮ้ยพี่วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน เออเอาดี
เอามาลุกนะ
ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน นี่โอเค
เฮ้ย
เอ็กโคดรอปว่า
ไอ้โคตรดรอปว่ะ
มันเจี๊ยบ
ก็มีปกติใช่ไหม
สีทอง
สีทอง
มีทองมีทอง
อ๋อคืออัพขั้นขึ้นไปอีก
สเปียร์แบ็ก
ไม่อันนี้คือเหมือนแบบการันตีสีทองเลยนะ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวทุกคนได้ทองหมดเลย
ใช่ สองไม่ไอพี่โอ๊ตนี่ไม่ใช่เหรอ
ได้ทุกคนไหม
ไม่เหรอได้เหมือนกันสีทอง
ได้ทุกคนเลยทองหมดเลย
เออเพิ่งจะการันตีปะ
ไอ้เหี้ยบอก damage bonus energy regen ให้ได้ใช้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะต้องดูตรงไหนว่ามันอยู่ตรงไหนนะ น่าใส่ Echo สินะ
ของพี่เป็นเซต attack 10 เปอร์แล้วก็ Aero Damage
ใช่
โบนัส
ของผมเป็นเซต Attack อย่างเดียว แล้วออฟมันก็ Attack Attack เลย
ทำไมเขาเซ็ต แล้ววะ
เจ็ดขี้ attack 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 นี่โคตรกว้างๆลองตีดิ
เรื่องของผม ไม่ได้ใช้เนี่ย
ดูสิ
จับโลกเราดีกว่า